สวัสดีครับใครๆก็เข้าครัวนะครับกลับมาพบผมปูปูครับวันนี้ผมมีเมนู ข้าวผัดมาฝากนะครับแต่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าวันนี้จริงๆแล้วผมทำเจ้าตัวน่องลายตุ๋นน้ำแดงไว้นะครับทีนี้ผมก็พยายามจะหาข้าวที่มาทานกับน่องลายตุ๋นน้ำแดง เลยได้เมนูนี้ครับคุณผู้ชม ข้าวผัด XO เพื่อที่จะมาทานกับน่องลายตุ๋นน้ำแดง ไปดูส่วนผสมเลยฮะ ส่วนผสมเริ่มต้นที่ตัวนี้ฮะข้าวหอมมะลิตัวนี้ผมหุงเนี่ยเป็นเม็ดเลยนะฮะแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นเอาไว้ให้มันแข็งสักเล็กน้อยมาทำข้าวผัดจะดีมากเลยตัวนี้ซอส XO ซอส XO คุณผู้ชมสามารถย้อนกลับไปดูได้ ในคลิปที่มีชื่อว่าสอนทำซอส XO นะฮะอันนี้สูตรพิเศษของผมเอง ตัวนี้น่องลาย กับเอ็นนะครับที่ตุ๋นน้ำแดงเอาไว้เมื่อเช้านี้เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันกลายเป็นเมนูใหม่ครับคุณผู้ชมสำหรับอัตราส่วนผสมอย่างละเอียดคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ foodtravel.tv ครับ ครับเริ่มต้นนะฮะไม่มีอะไรมากวอร์มกระทะให้ร้อนนะฮะ ร้อนเสร็จแล้วใส่น้ำมันลงไปครับ ใส่น้ำมันเสร็จแล้วเนี่ยผมเอาซอส XO ที่ผสมกับน้ำซุปนะฮะ ลงไปอุ่นในน้ำมันอีกทีเพราะว่าอันนี้ผมใส่ไว้ในตู้เย็น เสร็จเรียบร้อยครับผมใส่ข้าวลงไปฮะ พยายามกด บี้มันนะฮะออกแรงนิดนึง ให้มันคลุกเคล้าเข้ากับซอส พอไม่พอใส่ลงไปอีก ใช้เสียนะฮะตีไม่ให้ข้าวจับกันเป็นก้อน ค่อยๆไล่ไปทีละส่วน เห็นไหมฮะค่อยๆคลุกไปอย่าใช้ด้านคมมันนะฮะอย่าใช้ด้านคมขยี้ลงไปเพราะว่าข้าวเนี่ย จะแตก จะไม่เรียงเม็ดนะฮะจะหักใช้สันที่มันเป็นส่วนโค้งเนี่ยค่อยๆขยี้ลงไปฮะ นี่นะฮะผมพยายามจะพลิกข้าวกลับมาแล้วก็คลุก ขยี้ให้เท่ากันทุกด้านนะฮะข้าวก็จะเรียงเม็ดสวย สังเกตนะฮะข้าวจะไม่เหนียวติดกระทะเลยเพราะว่าตอนแรกก่อนที่ผมจะใส่ของทุกอย่างลงไปผมวอร์มกระทะให้ร้อนเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ คราวนี้ผมจะเริ่ม เร่งไฟให้แรงแล้วก็จะเริ่มคั่วมันนะฮะ ทำอย่างนี้ทุกด้าน เพลินกระทะมันมีใบเล็กไปหน่อยฮะ กระดกได้เท่านี้ไม่เป็นไรไม่มีผลต่อความอร่อย ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟเลยฮะ ผัดข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับจัดเสิร์ฟเลยฮะ ภาชนะมาแล้วก็ เอาข้าวอัดลงไป อัดลงไปไม่ต้องแน่นมากนะฮะ แล้ว คว่ำลงไปตรงมุมที่คุณผู้ชมต้องการ ยกพิมพ์ออก ยกพิมพ์ออกเสร็จ หลังจากนี้ผมก็จะเอาเจ้าตัวเนื้อตุ๋นเนี่ยมาเรียง วับ จริงๆแล้วคลิปนี้เร็วนะฮะแต่เป็นเพราะว่าไอ้เจ้าตัวซอส XO เองแล้วก็เนื้อตุ๋นน้ำแดงเองเนี่ยใช้เวลาทำค่อนข้างนานอยู่แล้วเราก็แค่เอามันมาบวกกันนะครับ อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมสามารถย้อนกลับไปดูได้ไม่ว่าจะเป็น เนื้อตุ๋นน้ำแดงหรือว่าเจ้าตัววิธีการทำซอส XO นะฮะย้อนกลับไปดูได้นะฮะ เรียงไว้แบบนี้ หาอะไรมาตกแต่งนิดหน่อย เอามุมนี้ก็ได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมแค่นี้นะฮะเราก็จะได้เมนู ง่ายๆที่นำ สองอย่างมาบวกกันแล้วแต่เราเลยฮะเพราะว่าอาหารเนี่ยคือจินตนาการไม่มีผิดไม่มีถูก คุณผู้ชมอยากจะเอาอะไรมารวมกับอะไรก็อันนี้แล้วแต่ความชอบส่วนตัวของคุณผู้ชมฮะ สำหรับจานนี้ แน่นอนว่าอร่อยได้เรื่องฮะ อัตราส่วนผสมอย่างละเอียดคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ foodtravel.tv ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับเรา foodtravel.tv สำหรับวันนี้สวัสดีครับ